สถานการณ์การเมืองเริ่มบีบคั้นเข้ามาเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะในเดือนนี้ค่ะที่ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ว่าองค์กรอิสระทั้งหลายนะคะต้องรุมเล่นงานนางสาวยิ่งลักษณ์ได้อย่างแน่นอน โดยที่ไม่สนใจว่าประเทศนั้นจะต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกกี่ครั้ง ติดตามจากคอลัมน์อัปเดตค่ะ มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ คอลัมน์คาบลูกคาบดอก เรื่อง เริ่มต้นนับหนึ่งวิกฤตประเทศ วันพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องวินิจฉัยสถานภาพของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่เรื่องที่คอขาดบาดตายมากกว่าคือประเด็นการยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีออกจากตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญยึดเอาตามคำตัดสินของศาลปกครองที่ให้รัฐบาลต้องคืนตำแหน่งเลขาธิการสมช.ให้นายถวิลเปลี่ยนศรีคงดูไม่จืด ว่ากันว่าเป็นความผิดที่ครม.ทั้งคณะและนายกต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีพ้นจากสภาพการเป็นรัฐบาลรักษาการทุกอย่างเป็นสุญญากาศอำนาจการบริหารเป็นที่ชื่นบานของฝ่ายที่อยากจะได้นายกมาตรา 7 เช่นเดียวกับโครงการรับจำนำข้าวถ้าหลังจากนี้ไปแล้วนายกไม่ยอมไปชี้แจงปปช.ด้วยตัวเองก็จะถือว่าไม่ประสงค์ที่จะมาชี้แจง ดังนั้นปปช.ก็จะนัดวันชี้มูลความผิดได้เลย แต่ทั้งนี้จะต้องผ่านขั้นตอนสุดท้ายคือการถอดถอนออกจากตำแหน่งโดยที่ประชุมสวซึ่งก็มีการตีความในแง่ของกฎหมายไปได้อีกหลายประเด็นในฐานะเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่แล้วก็ถือว่าไม่อยู่ในตำแหน่งแล้วเพียงแต่ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญคือรอรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาแตะมือทำหน้าที่ต่อไปเท่านั้น ไม่รู้ว่าจะมาจ้องจะถอดถอนทำไม นอกจากอยากจะได้รัฐบาลและนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งหรือหากมีการดำเนินการถอดถอนก็ต้องเป็นหน้าที่ของวุฒิสภา ปัญหาว่าวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้ง 77 คนอยู่ระหว่างการรอประกาศผลอย่างเป็นทางการจะช้าจะเร็วก็ต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์จึงเหลือแต่สวลากตั้งจำนวน 73 คน ถ้าจะถอดถอนก็ต้องใช้เสียง 3 ใน 5 ฝ่ายที่ตีรวนก็จะอ้างว่าสวชุดใหม่เข้ามาเป็นฝ่ายรัฐบาลทั้งนั้นจึงไม่สามารถที่จะมั่นใจในขบวนการถอดถอน สภาบนก็ปั่นป่วนอีกจนได้ไม่จบ การเมืองที่วุ่นวายไม่อยากให้จบจนกว่าฝ่ายตัวเองที่เป็นเสียงข้างน้อยจะชนะเท่านั้น ถ้าการเมืองไทยปล่อยให้เสียงข้างน้อยลากไปอย่างนี้ ประเทศไม่สงบสุขแน่นอน ยังไม่รวมเรื่องวุ่นๆนอกสภา การเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์ของกปปส.เพื่อรอการฉีกรัฐธรรมนูญ ปฏิวัติรัฐประหาร หรือตุลาการภิวัตน์เท่านั้น ไม่มีวิธีอื่นนอกรัฐธรรมนูญใดอีกที่จะทำให้รัฐบาลพ้นสภาพได้ มีการโยนหินถามทางกันถึงวิธีเว้นวรรควิกฤตการเมือง โดยให้ตระกูลชินวัตรยอมถอยสุดซอย เว้นวรรคการเมือง ในขณะที่ผู้เรียกร้องไม่ยอมถอยท่าเดียว ไม่ยอมถอยคนละก้าว แต่ได้คืบจะเอาศอก เรื่องถึงไม่จบสักที มีการเสนอให้รองนายกจากพรรคร่วมรัฐบาลขึ้นมาทำหน้าที่นายกรักษาการแทน อ้างเพื่อลดกระแสต่อต้าน เดินหน้าปฏิรูปก่อน แต่มาเกมนี้เพื่อไทยไม่รับมุก ไม่เป็นที่ไว้วางใจว่าจะถูกแทงข้างหลังตอนไหน เจ็บจนเข็ด ยอมตายคามุมประชาธิปไตยดีกว่าตายกลางถนน ที่ว่าเพื่อไทยจะไม่ส่งผู้สมัคร หากประชาธิปัตย์ไม่ส่งลงสมัครเที่ยวนี้ ก็เป็นแค่การอุปมาอุปไมย ไม้ตายคือสนามเลือกตั้ง เลือก100 ครั้ง ก็ชนะ100 ครั้ง ทำไมเพื่อไทยจะไม่ลงเลือกตั้ง ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเปลี่ยนสนามเลือกตั้งเป็นสนามรบ